ข่าวดีสำหรับวงการศิลปะไทย จังหวัดระยองได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Thailand Biennale 2027 ต่อจากภูเก็ต งานนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงศักยภาพของศิลปินไทย แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่เวทีศิลปะระดับนานาชาติอีกด้วย นางสาวซาบีดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รัฐมนตรีว่าการวท.ได้ประกาศข่าวดีนี้โดยระบุว่าจังหวัดระยองได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Thailand Biennale ครั้งที่ 5 ในปีพุทธศักราช 2570 ทำไมต้องระยอง เพราะระยองมีวิสัยทัศน์ที่โดดเด่นในการสร้างสมดุลระหว่างอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมและศิลปวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นโจทย์ใหม่ที่น่าสนใจสำหรับวงการศิลปะร่วมสมัยนอกจากนี้ระยองยังมีความพร้อมในทุกด้านทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกและประสบการณ์ในการจัดงานระดับนานาชาติ การคัดเลือกเจ้าภาพครั้งนี้ดำเนินการโดยสำนักงานศิลปธรรมร่วมสมัย สสร. โดยมีเกณฑ์การพิจารณา 3 ส่วนหลักๆ ได้แก่ศักยภาพของจังหวัดการประเมินตามดัชนีและศักยภาพอื่นๆที่เกี่ยวข้อง แต่เดี๋ยวก่อนก่อนหน้านี้มีจังหวัดที่สมัครเข้าชิงถึง 6 จังหวัด แต่สุดท้ายระยองก็ได้รับเลือกด้วยแนวคิดที่โดดเด่นในการผสานศิลปะเข้ากับอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อม ก่อนหน้านี้งาน Thailand Biennale จะจัดขึ้นที่ภูเก็ตในปี 2568 ภายใต้แนวคิด นิรันดร์กัลป์ ซึ่งสะท้อนถึงความรักที่มั่นคงและกระตุ้นให้เราตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงของโลก งานนี้จะมีการจัดแสดงผลงานของศิลปินไทยและต่างชาติรวม 65 ท่านจาก 25 ประเทศ และมีกิจกรรมมากมายตลอด 5 เดือน รัฐมนตรีว่าการวท.ยังกล่าวอีกว่างาน Thailand Biennale มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม และช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยในเวทีโลก คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าระยองจะสามารถจัดงาน Thailand Biennale ได้อย่างน่าประทับใจหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย